เออมึงจะไปหาว่าเรื่องความเตี้ยหมูมันเป็นปมด้อยมันบ่ดี
บ้า
คือบุกเจี๊ยบ
มึงอย่าเด้
มึงอย่าว่า
ไปคัดรอดอ
นี่กูก็
บ้ากูปีนึงเต็มๆเลยเว้ย
เจี๊ยบเป็นรุ่นพี่เขาเนี่ยเรียนอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนปีหนึ่งพอบอกว่ามึงออกไปเลยมึงไปเรียนรอดอเดี๋ยวมึงสิติดทหารมึงสิยากได้เว้ยท่าน เจี๊ยบกับลาออก
ยังไม่ได้ล่ากูไปสอบ
จาก ไปสอบไหมก็ออกกันละออกมาสอบไหมสถาปัตย์เรียนปีหนึ่งไหมเรียนปีหนึ่งสองรอบเพื่อจะเรียนรอดอ ถามว่าสมัครรอดอผ่านบ่
ย่าน ย่านเกณฑ์ทหาร
เออ สมัครรอดอกับบ่ผ่าน
เป็นหยัง
ผ่านทั้งตัวกูเอาเอ็ก ตอนเขาเขอแถวอยู่ใต้ต้นสำสามันบอกว่าอย่าง
เอาว่าพอได้เป็นรอดอแล้วกัน
ไม่ มันบอกว่าไหนมันบอกใครผู้ใดแลนติดหนึ่งนี่หาได้เป็นรอดเหรอแน่นอนบอกกูจำแพ้บักทัดคนเดียวบักทัดแม่ง กูเขาที่สอง บักทัดกูแลนเร็วอีหลีบักท่าเนี่ย
โอ้ท่านเร็ว
ไอ้บักอากับมึงผู้ใด
ผมท่านเรียกรอดอ
สูงกว่ากัน
บักทัดเตี้ยกูแต่มันแลนหุ่น8 กิโลหุ่นกูแต่กูเขาที่สอง
ได้บ่บัดนี้
บ่ติดคือเขาแมงตัวกูเลยสิเตะปากทหาร
บ่ติดบ่นี่ไอ้ที่มันเจ็บใจคือพ่อไปเกณฑ์ทหาร เอาไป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  ก็ไปเลี้ยงแถวปุ๊บเอาไปไปไปรอเข่ง พอถึง3 วินาที เอาเข้าแถว เอาไปเลยไปเลยมาท่านมึงเจี๊ยบ มึงน่าจะดีใจตั้งแต่โดนแล้ว มึงน่าจะเรียนจบอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้ว ภาพยอดกลับขึ้นมาปวชหนึ่งแล้วเนี่ยเว้ย กูน่าจะเรียนจบอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้ว
เสียเวลา
แล้วกูก็ต้องแล่นแข่งกับบักทัดอีก
เออ ใช่
เพื่อไอ้อย่าง3 วินาทีเราไล่กูเนาะหนีออกจากแถว
แถมมารุ่นอีกเรียนลูกเสืออีก3 ปี
บ่แม่นว่าสามีนะเว้ย กูไปวัดความสูงตีกู ตีกูมึงจะเอาผ่านไหนกูเย็นสองเดือนยังไม่ ไม่ตานตีกู ย่านกูหด กูเย็งเร็ว
กูบ่ได้หด
ขาดไปทั้งสองเส้น
มึงก็บอกเขาเว้ย
มึงมอง มึงเห็นอยู่ว่ากูเตี้ย
บอก
กูยืน
ถ้ามึงบอกเขาได้ป่ะพี่ผมเจ็บเอ็นเลี้ยวซ้าย <laughs> จบเลย
แม่งตีเขา2-3 เดือนอ่ะไม่คิดว่าเขาสิหยอดกูเยังสุดแล้วยังไม่หอด
มึง มึงมองเห็น